สวัสดีค่ะ Phailee พาเพลินค่ะ มาอัปเดตหมูเนาะจ้ามื้อนี้ หมูนี่ก็เป็นหมูรุ่นจ้ะ หมูรุ่นเนาะ อันนี้ได้ประมาณ พร้อมเดือนเกิดประมาณ ยังบ่ถึง5 เดือนดีเนาะจ้ะ4 เดือนกว่าๆ มีนาเมษาพฤษภา มิถุนา ได้4 เดือนกว่าๆเนาะพี่น้องเนาะ โตเต็มวัยแล้วพี่น้อง รุ่นนี้โตเต็มวัยแล้วค่ะ อาบน้ำให้เพิ่นแล้วเนาะพี่น้อง อาบน้ำ ล้างคอกแล้วเพิ่นเย็นมันก็จะนอนเนาะพี่น้อง กวนกันดีเนาะพี่น้อง ตัวบ่นอนก็กวนตัวนอน อาบน้ำเรียบร้อยนะครับ4 เดือนกว่าๆพี่น้อง อันนี้ยังบ่ถึง5 เดือนดีเนาะ พุ่นน่ะประมาณวันที่30จั่งสิถึง5 เดือนเนาะจ้ะเนาะ วัยรุ่นเต็มตัวเนาะ อันนี้ก็รุ่นเดียวกันเด้อพี่น้อง นอนตัวขาวโจโฟ มันก็นอนเนาะ นอนสบายสบายกินแล้วก็นอนพี่น้อง อ้าวกวนกันอีกแล้ว ขึ้นไปเหยียบเพิ่นอีหยังล่ะบัดนี้ กำลังกวนกันดีเนาะพี่น้องบ่ฮักกันใหญ่ขึ้นมาบ่ฮักกันบ่คือตอนยังน้อยพี่น้อง ตอนยังน้อยนี่คือฮักกันดีแท้นอนกองกันจุโฟะ ใหญ่ขึ้นมาแล้วกวนกันนอนใกล้กันบ่ได้พี่น้อง หลับอูดฟูดเนาะ ยังบ่ทันได้โกนชุดนี้ จักหน่อยก็เริ่มโกนแล้วพี่น้องคันได้นอนจั่งซี้ละโกนคอกๆเลย โกนดี อาหารยังไม่ใส่ให้นะคะ อาบน้ำแล้วใหม่ ละ ถ่ายเสร็จแล้วยังสิเอาอาหารใส่เนาะพี่น้อง นี่ ดูเพื่อนๆ รุ่นนี้รุ่นน้องเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ได้ 3 เดือนเนาะจ้ะเนาะ3 เดือนกว่าจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ3 เดือนกว่าๆเนาะตัวนี้เนาะ Phailee บ่ได้นับมื้อเนาะคลิปหน้าก่อน Phailee จั่งสิมานับมื้อให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะว่าได้จักมื้อเนาะ อันนี้ Phailee บ่ได้นับมื้อเนาะ เพราะว่าถ่ายรวมกันสองคอกเนาะค่ะเนาะ ถ่ายรวมกันรุ่นน้อยกับรุ่นใหญ่เนาะค่ะเนาะ เดือนนี้ราคาหมูก็ลงมาอีกแล้วเนาะจ้ะเนาะ ลงมาอีกแล้วเหลือ79 บาท 79 บาทอยู่นะคะ เลี้ยงเข้าโครงการเด้อค่ะจั่งได้79นี่ถ้าบ่เข้าโครงการก็บ่ได้79ได้ประมาณ70นิดๆเนาะค่ะเนาะอันนี้ Phailee เลี้ยงเข้าโครงการนี่ก็ได้75เนาะจ้ะ จ้า มื้อนี้เป็นบดๆมืดๆอากาศก็บ่ค่อยแจ้งพอเท่าใดเนาะจ้ะเนาะบดๆมืดๆเนาะมืดครึ้มเป็นมืดครึ้มเป็นบรรยากาศคือฝนสิตกเนาะจ้ะคอกหมูเฮาก็เลยบ่แจ้งเพราะว่าบ่มีไฟฟ้าเนาะจ้ะเนาะใช้ไฟโซลาร์เซลล์นะคะมันก็เบิดไฟไปแล้วเนาะจ้ะมื้อนี้ต้องชาร์จใหม่ถ้าบ่มีแดดก็ได้ไฟน้อยเนาะพี่น้องคันมีแดดจั่งได้ไฟหลายเนาะจ้ะเนาะโตกินก็กินโตนอนก็นอนพี่น้องเพิ่นเย็นเพิ่นสบายเนาะจ้ะจะเป็นกิจวัตรประจำวันเนาะก็จะอาบน้ำล้างคอกให้ทุกมื้อเนาะจ้ะทุกเช้าเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ล้างเสร็จแล้วแหน่จักหน่อยเนาะจ้าเนี่ยรุ่นใหญ่ก็นอนโกนบืดๆบาดๆแล้วพี่น้องโกนบืดๆบากๆแล้วรุ่นใหญ่นี่เนาะโกนบึกๆบากๆอันนี้บ่นอนนำเพิ่นได้ยินเสียงโกนบ่พี่น้องโกนแล้วมาเบิ่งคอกนี่โกนหรือยังจ้ะคอกนี้ก็โกนคือกันแล้วนอนเป็นหลายๆไปเนาะพี่น้องนี่นอนเดี่ยวนอนคนเดียวคอกนี้มีอยู่6ตัวเนาะจ้ะเนาะคอกนี้มี9ตัวเนาะค่ะคอกนี้มี8ตัวเนาะจ้ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Phailee ในด้วยจ้าจะเอามาลงคลิปให้เพื่อนๆเบิ่งทุกคลิปทุกตอนของการเลี้ยงหมูเนาะค่ะเนาะตั้งแต่น้อยจนใหญ่ Phailee ก็เลี้ยงอัพมาก็จะได้มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนเนาะจ้าเจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะสวัสดีค่ะ